เธอน่ารัก เธอน่าทักทาย เธอน่าไหว้ เพราะหน้าเธอเหมือนศาลพระภูมิ กับผมนายสุภกิจมเหสืบเลขที่ 17 ครับ
มาด้วยใจไม่ใช่สมองกระผมนายเจียสเกียรติศิริคำนงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1เลขที่ 20 ครับ วันนี้พวกเราจะมา present เรื่องอะไรกันเหรอครับคุณเพลง
ครับ วันนี้ก็พวกเราก็จะมา present เรื่องถาดคลื่นและอุปกรณ์ของคลื่นกันครับ
อ่าอย่างนี้นี่เองนะผมก็อย่างที่ได้ยินกันไปนะครับ เชิญรับฟังรับชมได้เลยครับ
ถาดคลื่นประกอบไปด้วย ชุดถาดคลื่น มอเตอร์ หลอดไฟ คาน แบตเตอรี่ ขาตั้งปรับความสูง แล้วก็สโตรโบสโคป
คือเวลาการเกิดคลื่นนะครับคลื่นจะมีส่วนประกอบหลักก็คือ2อย่างแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือท้องคลื่นกับสันคลื่นนะฮะโดยที่สันคลื่นนะฮะจะเป็นจุดที่สว่างอย่างเงี้ยครับ จุดที่สว่าง ส่วน ท้องคลื่นนะครับ จะเป็นจุดที่เป็นแถบมืดนะครับ ที่มันเป็นแถบสว่างก็เพราะว่า สันคลื่นเนี่ยมันโค้งขึ้นใช่ไหมครับ หรือว่ามันนูนมันโค้งลงหรือนูนขึ้นนะครับ มันก็ทำหน้าที่เหมือนคล้ายๆกับเลนนูนนะฮะเลนนูนก็มีคุณสมบัติในการรวมแสงนะครับทำให้มันรวมแสงรอบๆเนี่ยมาไว้ที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับเราเลยเห็นว่ามันสว่างกว่าปกติ ส่วนท้องคลื่นเป็นส่วนของเว้านะครับ ซึ่งการเว้าเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับเลนเว้า เลนเว้ามันมีคุณสมบัติในการกระจายแสงนะครับ ก็เลยทำให้บริเวณนั้นอ่ะมันจะมืดกว่าปกติ แล้วก็การกระจายแสงเนี่ยมันกระจายไปตรงที่เลนนูนรวมแสงด้วยทำให้เราสามารถเห็นบริเวณของสันคลื่นกับท้องคลื่นได้อย่างชัดเจนนะครับ นี่นะครับก็จุดสว่างที่เห็นก็จะเป็นสันคลื่นและจุดที่มืดก็จะเป็นท้องคลื่นนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องทิศทางของคลื่นนะครับ อันนี้นะครับเป็นการเคาะที่ทำให้คลื่นแผ่ออกมาเป็นวงกลมนะครับ โดยที่ หน้าคลื่นเนี่ยจะมีทิศแนวตั้งฉากกับรัศมีของแนวมีทิศทางตั้งฉากกับ ทิศของเส้นทางรังสีคลื่นนะครับ เห็นไหมครับ จะมีทิศตั้งฉากกัน
ครับผมก็เท่าที่อย่างที่เราเห็นนะครับ เส้นสีดำนี้นะครับ ก็คือเส้นทางเดินของรังสีคลื่นนะครับ ที่มันเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือมันเป็นอะไรครับคุณภูมิ
อ๋อมันเป็นหน้าคลื่นนะครับ ซึ่งหน้าคลื่นนะครับก็จะมี มุมที่ตั้งฉากกับเส้นทางเดินคลื่นนะครับ ซึ่งเส้นทางเดินคลื่นเนี่ยเราให้เป็นเงาของไม้บรรทัดนะครับ เพื่อให้เห็นว่าคลื่นอ่ะมันเดินไป มันมีเส้นทางเดินที่แบบมุ่งไปข้างหน้า แต่หน้าคลื่นที่มันไปอ่ะมันมีทิศทางตั้งฉากกับ เส้นทางเดินของคลื่นนะครับ
ต่อมานะครับคือสโตโปสโคปเป็นเครื่องมือที่จะช่วยหาความถี่คาบและความยาวคลื่น เราสามารถมองคลื่นผ่านสโตโปสโคปได้ โดยถ้าเห็นคลื่นอยู่กับที่แสดงว่าเวลาของ1ช่องเท่ากับจำนวนคาบของคลื่นครับ ถ้าสมมติตอนสโตโปสโคปหมุนแล้วเห็นคลื่นผ่านสโตโปสโคปแบบคลื่นอยู่นิ่งๆไม่ขยับ แสดงว่าเวลาในการหมุนสโตโปสโคป1ช่องเท่ากับคาบของคลื่นพอดี ทำให้เราเห็นเหมือนคลื่นอยู่นิ่ง คลื่นเคลื่อนที่ผ่านไปด้านหน้า เราแค่เห็นจังหวะที่คลื่นเคลื่อนที่ผ่านไป1คาบพอดี ทำให้เห็นเหมือนคลื่นอยู่นิ่งครับ ซึ่งการที่จะเห็นคลื่นอยู่นิ่งคือคาบเท่ากับเวลา1ช่องหมุน หรือคาบเท่ากับจำนวนเต็มเท่าของเวลา1ช่องครับ